วันนี้บังริดก็จะมาบอกวิธีการคัดลอกลิงก์ร้านค้าใน Shopee นะครับผมว่าร้านค้าเราเนี่ยมีลิงก์เป็นลิงก์อะไรครับผม URL อะไรนั่นเองครับไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับผมมาริดหรือลิชัยครับใครใช้มาแชร์หรือลิชัยครับผมนะครับนี่ฮะตอนแรกครับให้เราเข้าไปที่นี่ฮะแอป Shopee นะครับผมนี่แอป Shopee ครับ นะฮะ เรากดเข้าไปเลยครับผมโอเคเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผมหลังจากนั้นครับหลังจากนั้นอะไรครับให้เรากดนี่ฮะฉันครับผม นะครับผมหลังจากนั้นครับเลื่อนไปข้างบนครับตรงนี้ฮะร้านของฉันครับ กดไปเลยโอเคครับแล้วหลังจากนั้นครับผมก็ให้เรายังไงครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับเลื่อนขึ้นครับเลื่อนขึ้นครับเพื่อจะได้ลงข้างล่างครับเลื่อนขึ้นเห็นไหมครับตรงนี้ฮะตรงนี้ครับเราจะเห็นแล้วใช่ไหมฮะ shopee.co.th/list แล้วก็ _ นพดลนะครับนี่คือลิงก์ของร้านเราครับถามว่าแล้วเราจะต้องเอาลิงก์เนี่ยเอายังไงครับทำยังไงครับกดไปเลยครับผมกดเข้าไปที่ดูร้านค้าไปเลยนะกดไปเลยครับ ปุ๊บฮะ โอเคแล้วหลังจากนั้นครับนี่ฮะ เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนครับตรงนี้ฮะตรงจุด3จุดข้างบนตรงนี้ครับจุดนำทุนครับกดไปเลยครับผม กดไปเลยเห็นไหมครับตรงนี้ฮะแชร์ครับกดเลยครับ โอเคพอเรากดแชร์แล้วใช่ไหมครับ แล้วลงดูข้างล่างตรงนี้ครับคัดลอกลิงก์ครับกดไปเลยฮะ ปุ๊บฮะเรียบร้อยครับเห็นไหมครับมันขึ้นว่าคัดลอกลิงก์แล้วนะครับผมและหลังจากนั้นครับเราสามารถเอาลิงก์เนี้ยไปส่งให้เพื่อนให้ลูกค้าได้หมดเลยเนาะหรือว่าเราต้องการที่จะเข้ามาดูใน ไหนครับในเว็บเนาะเข้าไปเลยโอเคเราก็เมื่อกี้เรากดคัดลอกแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เราจะมาวางนะครับเอาวางครับวาง กดจิ้มไหมครับแล้วก็จิ้มอีกครั้งนึงครับแล้วกดวางครับปุ๊บฮะโอเคแล้วเราก็กดไปตรงนี้ฮะกดไปปุ๊บ เรียบร้อยครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราสักครู่นะฮะ โอเคเห็นไหมฮะมาแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับอ๋อนี่ก็ถามว่าเป็นภาษาอะไรแล้วก็ตอบภาษาไทยไปครับกดตกลงไหมครับ กดตกลง โอเคเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่ก็เป็นร้านของบังริดนั่นเองนะครับผมนี่ร้านของพ่อเนาะนี่ขายชานั่นเองนะครับผมโอเคไหมแค่นี้ครับเราก็สามารถที่จะเอาลิงก์ไปส่งให้ลูกค้าหรือเพื่อนๆหรือส่งให้ใครก็ได้แล้วเนาะ โอเคนะครับนี่ก็คือวิธีการคัดลอกลิงก์ Shopee ร้านค้าใน Shopee ของเรานั่นเองนะครับผมโอเคเนาะหากใครสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามบังริดที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมวันนี้บังริดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหรือต้องการให้บังริดทำคลิปอะไรก็สามารถแจ้งได้นะครับผมโอเคครับไปก่อนแล้วครับ ป๊อกครับ
บังริดขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค ป๊อก
Amazing!